ดีจ้าแพทย์ครับ ทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วน มาลงท่งลงท่าแล้วเด้อจ้าเด้อ หากบหาเขียดหมานบ่หมานก็ติดตามยายได้เด้อจ้า มาที่หมายใหม่เด้อจ้าเด้อ ที่หมายใหม่ ไม่ใช่แล้วเจ้า
สองตัวแล้วพี่น้อง
ตัวแรกแหกสองตัว <laughs> ตัว โอ้ย ตัวเขียด
สองตัว
ปาดปาด คือตัวใหญ่เอาแท้ สองตัว
ใหญ่แล้ว
หมานหมานหมาน
เอามา
อุ้ย เจ้า หมอบงามเนาะ เบิ่ง
ตัวใหญ่พี่น้อง
ตัวใหญ่เนาะ เดี๋ยวถ่ายอันนี้ก่อน เอา จับ อุ้ย ตัวปีนทองลางงาง อุ้ย
สวยเลย
หมานหมานหมาน
เอ็ดเล็ดเลย
แม่นหยังเจ้า
เขียดอีโม่
หมานหมาน อุ้ย ตัวใหญ่
งามน้ำบู
ตัวงาม เขียดบ้านเฮาก็จังซี่ เขียด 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 เขียดอีนางโม ตัวใหญ่ๆ ใส่อย่างหนักกะสร้าง อุ้ย ลูกเจยกับลูกวิทย์ คือสิออกตัวใด คือสิบ่ยั่งดอกเนาะนั่น <laughs> ชุดนั่นนะ นี่ หมานหมานหมาน
พี่น้อง
เออ ตัวหนึ่งเด้อพี่น้อง ตัวใหญ่ๆ งามๆ ช่วยๆ เต้นเข้าไป ตัวหนึ่งมาทันใดเด้อจ้าเด้อ เมื่อไรเท้าอีหลีเนี่ย เออ น่ะ เออ <laughs> เอาคือเก่าเลยเท้า หมานหมาน เด้อเด้อจ้า เออ ตัวงามใส่ก้าง หมานหมานอีกเด้อจ้าเด้อๆ
ตัวงามๆ สวย
ตาทองว่า ตาทองว่ามันตื่นกระโปรง แกะออกแล้วติ ตาทอง
รับช่วงต่อจากสาวเจยแล้วบัดนี้ ข้าวขาบ่ขึ้นตี
ดึงขึ้นสูงๆ พี่ ให้มันมาอยู่คอพี่
อยู่นม เอื้อ
ล่างสองเขาแล้วพี่น้อง เอาแล้วมานี่
หมานหมานก็มาม่วนเด้อจ้าเด้อ
เอื้อ ฮือ ฝนสิตกบ่น้อนี่เนาะ
เด้อ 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 เด้อ
เด้อ บึ๊บบึ๊บ
เอ้ย
เออ เท้าเจยใส่บ่หมาน ขอใส่หมาน ตัวใหญ่บ่
โอ้ มันหมอบ
ไห้
นี่
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เอาจับเสาจับ
เก็บ
นั่น
นี่
ตัวบักใหญ่มาเลยอู้ขาวจั่วหนาเจี๊ยเลยหมานหมาน
นี่ อุ้ยโต
โอ้โตเขียด
โอ้ยทำเสียนเพื่อ
โอ้ย
บ่แม่นเจริโมได้พี่น้องนี่กบได้นี่กบหน่อย
กบ ตัวแหลกแหกหมานด้วยจ้านี่
นี่
กบบันหัวหน้าสำนีนะเท่า
ซ้ำนี่ตัว
โอ้
เออ
โอ้ยกบใหญ่
นะ นี่นี่นี่
สองตัวละ
ดูดมามองนี้เจ้านุดมามองนี้นี่
ตัวละ
นี่ทั้งนี้
ดูดมองนั่นแหละ
เดี๋ยวลัดลัดที่ล่ะ
นั่น
พี่เขาไปตั้งในแล้วล่ะ
โอ้ย เห็นบ่
นี่ยังกับแต่ดูด้วย
ท่านนาน
เรียบร้อย
นี่เรียบร้อย โอ้ย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
สีทองขึ้นเลยแม่
เหลือมเหลือง
เหลืองหุยเลย เอาถั่วไล่ถั่ว ลัดลัดเจยลัด
หลับอยู่มันกับบ่ทัน
โอ้ย โอ้ยเท้าเท้าอยู่กำลังปุ่น
บ่ต้องหนีจากตาท่องนะครับมื้อนี้
<laughs>
ต้องไปใส่เลย
ท่านบ่
กันบ่ทันแล้วไอ้จุด
มันหกกระผุนเนาะ
กันเท่านี้บ่ได้กินน้ำ
ต้องไล่กันแม่
เปิดแล้วนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
น่ากิน
กบตัวที่สองหมานหมาน
จับแล้วด้วยพี่น้อง
เห็นบ่จ้าเห็นบ่
หนึ่ง
จับขึ้นมาแล้วจ้า โอ้ย หมานหมานหมาน บอกมาไก่ตาท้องกับหมานจังสี่เลยเนาะพี่น้องเนาะ
บอกให้แจกกระโปรงไปต้นแล้ว
เช้าจือ ตื่นสินกระโปรงใส่ระบหมานบัญญัป้าจิกระโปรงให้ยาย ผัดยายหมานโกบได้บัดนี้ ท่านบ่เจ้า น่ะ
ขอยึดแต่มันดูขอก็เลยคุบหลับซื่อๆนี่
โอ้ย มันเขาไปสองตัวใด อีกล่ะ คุบไปยังคุบเป่า
คุบเป่าแล้วเนาะ
โอ้
แล้วมันดูดไปทางไหน
คุ้ม หายสองตัวแล้วเด้อจ้าเด้อนี่
ตัวใหม่เลย
นี่ โอ้ยเขียดซ้ำกบเฮาเลยต้นองค์หนึ่งเลยเนาะเจ้า
ไงก็กบพุ่นเลยเนาะ
ใหญ่กว่ากบเลยพี่น้องเอ้ย กบมันก็ มันแห้งแล้งมันก็ กบอันสุดท้ายมันก็เป็นจังซั่นเลยเท้า
กบอันสุดท้าย
<laughs>
มันก็โตซ้ำนี่ล่ะ
ก็ ตัวนี้เขียหมูมันยังตัวใหญ่อยู่ เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> พี่ใส่กระหมวกลาย ใส่ลายจริงเนาะ
หลายคนนี่ม่วนขนาดพี่น้องเพิ่นลองเห็นมึงแล้วม่วนอีหลีเพิ่นเอาว่าเห็นสาวเจยหาแล้ว แม่นครับม่วนอีหลีครับ
นั่นหมาน
สองตัว
สองตัวเลยว่ะ
เลย
ต้องไล่ช่วยกันนั่น
นั่นนั่นนั่นเรียบร้อยปั๊บไปแล้วเฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
นั่น
ถือเสียม
ได้บ่
ดูถือเสียมมันหลอดปั๊บเลย
นั่งขวามมันไว้
เห็นบ่ นั่น
นั่งขวามไว้ยกขึ้นมาเรียบร้อยสามตัวครับพี่ตัวนี้ใหญ่ๆใหญ่ๆใหญ่ๆเลย
เห็นบ่อุ้ยเต็มมืออาญา
ตัวนี้อาปากเลย
อืม
ได้ขาดก็มี
เอ๊ะมันกำเนาะ
โอ้ยกูว่าแต่ง่ายกู
ตัวผู้เพิ่ง เฮ้ย
ปูจ๋ากับปูน้อยนิ้วมือ
นี่แหละมันเจียดมันอยู่สิแหละมันแถกนี่
ไง นะหมานหมานหมานเด้อพี่น้องอุ้ยโตสับกบเอ้ย
หน้าๆสิแหละพี่น้อง
อ๋อ
ปาดปาดปาดหมานหมานมาเด้อพี่น้องมามามาหาหมานตัวใหญ่เนาะงามเนาะเถาเนาะ
นี่แหละมัน อยู่จุดที่ มันหนาๆนี่
มาเจ้า อุ้ย โอ้ยหมานหมานหมาน
ไหนตัวบ่ไหนอะ
นี่มองนี่นี่ เออนั่นดีนอยู่
แม่นบ่
เมียนบ่
ไห
ดีนอยู่ได้เถา นานหมานหมานตัวใหญ่ๆได้จ่าเด้อ นะ
ดูดความปุ๊บไปเลย
เออนั่น เต้นยวงเลย หาซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ พอเดี๋ยวปนก็เอาดอกมือนี่
ทานขาด ดูดไก่ดัง
มามามาทั้งพี่ทั้งพี่หมานหมานหมานมาอะไรกับตาทอง ตาทองเนี่ยพอปนแล้วได้ลูกวีด มานี่ก็เด้อจ้าเด้อ ตัวใหญ่ตัวงามเนาะดีเจ้าบะเต็นคู่ไปท่านติเท่า
พอดีเลยหมอบ
หมอบเลยหมานหมาน
ขันเต้นนะบ่ทันแท้พี่น้องเอ้ย
มันหกแห้งเอาโผดเด้อพี่น้องเด้อ กับเต็นออกประทันเนี่ยนี่หกแห้ง แถวนี้หกแห้งเลย พี่น้อง โอ้ยเขาหาแซวแซวมันหก
เขาตัว
นะ คุ้มจัวท่าน
อยู่คุบกับบ่ทัน
ยังวะ เนาะหมานหมาน
ไล่มาปาดนี่นะคุบแล้วก็บ่ทัน วู้
โอ้ย สามตู้สี่ตู้แล้วมันหกแห้ง
คุบปุ๊บคุบปุ๊บกับบ่ทัน
มันหกแห้งอีหลีพี่น้องมือนี่
คุบทางหนึ่งมันโดดพิษทางหนึ่งอีก
โอ้ย
เหลือเชื่อ นี่เข้าไปตัวนี้ ก็ตัวหน่อยเอาโพด
โอ้ตัวนี้มันตัวหน่อยมันบ่เต้นเด้อเท่าคันมันเต้นก็บ่ได้มันเด้
โอ้ขันสู้ถือ ขันสู้ถือมันก็เต้นเลยแหละเนาะ
ใหญ่อยู่เท่า
ตัวนั้นไงได้
ตัวนั้นใหญ่นะ
คือตัวเต้นมากวันนี้
จับหมูมีเด้อเท้า พ่อบ่ละเท้า มื้อนี้หกกระโพดนี่ โอ้ย พ่ออยู่ติมันบ่ได้นะ
ก็มันโดดมานี่แหละ
โอ้ย คุมก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย จั่งแม่นมันหาย มันหกแฮงกระโพดเจ้า
มือก็บ่เห็น
เอาอีกล่ะ
ตัวใหม่
ตัวใหญ่บ่ นี่ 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 พี่ ทันบ่น้อนี่น้อ เต้นเร็วอีหลี
เต้นลงว่ามันดูดลงแท้ๆ แท้ๆ เนี่ย
<laughs> อย่าให้ อย่าให้ <laughs> หมาน หมาน
ตาทองคุ้มอยู่คนเดียวเขาเศร้าห่ม
<laughs> คุ้มไปว่า บอกว่าถ้าลัดในกันในกัน เราบ่อยากถ้าลัด <laughs> นี่ ท่านบอกว่ามาไล่ มาไล่
โอ้ย กัน ไล่ไปให้เลย คนละขาเลย
<laughs>
กินออกนอก ไว้กว่าจูน
เออ หมาน หมาน ไผ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ไผ
นี่
นี่นะ โอ้ นี่ได้ตา กบหน่อย ฮือ ฮือ เขียด กบ
กบน้อย
กบหน่อย
แท้ๆ เลยพี่
เดี๋ยว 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 กบหน่อย โอ้ย งามเนาะ เบิ่งสิถ่ายอันนี้ไว้ก่อน
ถ่ายเอา
อย่าเต้นเด้อ เขาแม่นเขียดเต้นละได้นี่
เด้อพี่น้อง
เอาจับขึ้นมาแล้วก็ตั้ง
บ่น้อยเด้อพี่น้อง ซ้ำเขียดอยู่
โอ้ ซ้ำเขียดอีโมอยู่ <laughs> หมาน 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 โอ้ย เมื่อยล่ะ บ่ฮ้อนดอก มันเมื่อย เพิ่นเต็งเงาๆ อยู่ ฮือ ฮือ มันคุ้ม ทันบ่เจ้า
ทันแล้วเนาะ
เออ โอ้ย เขียดแม่นี่ ซ้ำกบเฮาได้วังหนึ่งเองเนาะ นะ นี่ หมาน หมานเด้อพี่น้อง หมานแล้ว หมานอีกแล้ว รัวๆ ไปเลยวันนี้ เจ้าโอ้
อยู่พี่น้อง
ตัวใหญ่ๆ เลยเนาะเจ้าเนาะ หมาน หมาน เห็นบ่ <laughs> ตัวใหญ่คือเก่า พ้ออีกแล้วเด้อจ้าตัวหนึ่ง หมานหมาน ดาว
อ๋อ ฝุ่นนะ ก็พอแล้ว เอาปรุง
<laughs>
จับลากออกมาเบิ่ง เช็ดให้งามๆ พี่น้อง
นี่หมานหมาน ไอ้ อุ้ย ตัวใหญ่เนาะเจ้า นั่น พ้อบ่ ตัวใหญ่บ่ โอ้ ตัวใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เขียดแม่นี่ ได้สัก 10 โตนี่พอป่นเลยเด้อนี่ ไอ้มองขาโตนั่นเหลืองหุยๆ เลยเนาะเจ้าเนาะ
ไปห้อยนี่เลยพี่น้อง
จักโมงเนาะนี่ จักโมงเช้า เจ้ ให้เบิ่งเสายกขึ้นเบิ่ง
โอ้ย อยากเนี่ย
<laughs> พอกินพออยากอยู่เนาะจ้าเนาะ จะไปสุโมงเนาะเจ้าเนาะ เออ ฮ้อนฮ้อน คุ้มจน เอาจนทันเลยเด้อจ้าเด้อ พี่น้อง มาทั้งพี่
เขียดเตาะ
นะ
เห็นว่ามันโดดขึ้นเขียดเตาะพี่น้อง
โอ้ เขียดอีขาค่ำ โอ้ย
โอ้ หลงแน่ๆ
เขียดอีขาค่ำ ไปลำบันดู โอ้ย ง่ายเขียด ตัวบักใหญ่เลยนะเจ้า หมานหมาน ฮ้อนแฮงล่ะ ไป มันเขาจะไปเฮือนละติเฒ่า ยายอยู่ไกล ยายพวกมาฮอด หมานหมานหมาน
เออ สามเด้อพี่น้องเด้อ นี่สามตัว ตานั่งจับสามตัว ยายย่างมาสาโพด ไปจับขา
ข่อยเล็มไปใส่เลยเท้า จังได้ปลดได้กินเนาะ ข่อยเมื่อยข่อยก็นั่งเซาก็แต่ อย่าบุกบุญหลายเท้า ออมแฮงไว้ ถ้าหาไปซุมื้อซุมื้อแน่
ออมซุมื้อพี่น้องเอ้ย
ทันบ่เจ้า
น้อยๆกระโดดคุบไว้เลยเนาะพี่น้อง
เออ เต้นร่วงเลย
สูงนำ
ยายเออยายเจอไปเฮือนแล้ว ไปปะ พอบ่ ทันบ่ ของตาทอง ตัวนี้ของ สาวเจ้ย ของลูกวิทย์เด้อจ้าเด้อ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ยายในเด้อจ้าขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่ให้ยายด้วยดีเสมอมา ถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยเด้อจ้ารักนะ ทุกคนสวัสดีจ้า
สวัสดีครั บ